สวัสดีนะคะ มาแล้วจ้า งานผ้าไหมอิตาลีนะคะกับ EP ที่ 312 ค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ดีไซน์ลายรุ่นนี้นะคะ คุณขาคอมเมนต์มาให้กันได้เลย เรามีด้วยกันเพียงแค่4สีเท่านั้นนะจ๊ะ พี่บีใส่คือเขียวค่ะ ตามมาด้วยนะคะ สีดำ สีกลม แล้วก็ชมพูนะคะ ดีไซน์ลายผ้าไหมอิตาลีจะเป็นนะคะคอลเลกชันดีไซน์ลายแบบนี้ค่ะ ผิวๆกันแบบนี้เลยนะคะ พี่บีอกเพียงแค่ 40 42 นะคะ ใส่งานรุ่นนี้อยู่จ้ะหน้าหลังนะคะคุณขานี่เลยค่ะ matching กันมากระหว่างหน้าและหลัง ถ้าใครชื่นชอบใครสนใจนะคะ ดีไซน์ลายผ้า เบอร์นี้ 312 คอมเมนต์แจ้งน้องแอดมินมาได้เลย อย่างที่บอกว่ามีเพียงแค่สีสี มีสีดำ มีสีเขียวนะคะ ตามมาด้วยนะคะ สีกลมแล้วก็สีนะคะ ชมพู เป็นชมพูนะคะพลิ้วๆหวานๆเลยนะคะ คุณขา ถ้าใครชื่นชอบแจ้งได้เลยกับนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้ค่ะ โอเคนะ จับ match กับกางเกงนะคะ สีพื้น กับกางเกงนะคะ สีพื้นชิวๆสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะคุณลิงก์ LINE add และเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้จ้ะสำหรับนะคะใน EP นี้นะคะ แล้วก็พี่บีมีนะคะคลิปแบบนี้ลงให้ลูกค้าทุกวัน ถ้าใครสนใจถ้าใครนะคะชื่นชอบคอลเลกชันแบบนี้ดีไซน์ลายผ้าแบบนี้นะคะรีบแจ้งน้องมาได้เลยค่ะกับ EP นี้นะคะคุณขาเรานะคะจะมีไลฟ์สดคุณลูกค้าสามารถไปดูไลฟ์สดได้ทุกวันเหมือนกัน ช่วงประมาณ 8 โมงเช้านะคะถึง 10 โมงค่ะ ถ้าใครว่างนะคะ ใครไม่ได้ติดธุระอะไรไปนะคะเคาะจอเคาะใจให้พี่บีได้เลยนะคะ ในคลิปค่ะคือในไลฟ์สดนะคะ ส่วน EP พี่บีแจ้งไปแล้วว่ามีแบบนี้ลงทุกวัน เพียงแต่คุณดูให้พี่บีนิดนึงว่า EP ที่ 312 อันนี้สิ่งที่คุณลูกค้าต้องรู้เลยนะคะ จะได้ไม่หยิบสินค้าผิดพลาดให้กับคุณลูกค้าค่ะ งานผ้าไหมอิตาลีนะคะ คอลเลคชันสวยๆดีลายทรายลายผ้าเก๋ๆแบบนี้ จัดได้เลยนะคะคุณขาแล้วเรามาเจอกันนะคะใน EP ต่อไปนะคะ EP นี้กลับขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ